ห่วย ได้หยังเดี๋ยวเนี่ยคู่บ่ามื้อเนี่ย
ผัดไก่เหรอ
ไก่ผัดตะไคร้เหรอ
ฮะ
ไก่ผัดตะไคร้
แม่น
ไก่ผัดตะไคร้
แมน
แม่น
ใส่ละไก่นะบัดน่ะ
บอสขังไว้แล้ว
มันบอดนะบอดขังไว้
บอดขังไว้
ขังไว้พูด
ตะกล้องไปต้มน้ำตัวสิได้ลกขนตัวบัดน่ะ
เออ บอสตำเครื่องให้ซิกอยู่แต่ว่าบอสขังไก่พูด
เออ บอดไก่อยู่พุ่นบ่ไหนมาเบิ่งก่อนน่ะตัวใหญ่เป็นไหนโดนน่ะ
ฮี
ฮะ คือว่าขังไก่ไว้
แมน
เอ้าแม่นกับหมาบาดน่ะ
หาละจังบ่ได้ลก
เอ้า
แต่แกก็เว้าถือกขังไก่ไว้
บอแกบอกข่อยว่าน่ะ
เออ
ต้มน้ำเตรียมทานลูกคนไก่เด้อ
เออ
ข่อยกระดังไฟไปทานแล้วสิต้มน้ำลูกคนไก่
เออ
แต่ว่าคือได้ไก่อันขามันมาตอนนี้มันเนี่ย
จังว่าล่ะบอสไปเฮ็ดจังได
ซื้อครับก็ว่าตัว
มี ฝึกษา
เออฝึกวิชา
ใส่วีซ่า
ใส่วีซ่าหูดขนที่เดียวออกเลย
ใส่วีซ่าหุ่นขนซีเธอเดียวไปบ่ได้ขนได้
เป่ามนต์ใส่ไก่นี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยบ่
เออ
แมน
ว้ายมาสร้าง
ใครตัว
ไก่
ว่าเถอะ
เราผัดจน
ใส่มีสามขาหมดเลยจ้อยบอกกันเนี่ยตัวนี้นะ
มีสามขาบ่บัดน่ะ
บอ วีซ่าของบอส
เออ
บอสใส่วีซ่า
เอา สิเป็นอิหยังก่อซิกมื้อน่ะ
ผัด
ไก่ผัดตะไคร้
ตะไคร้ไก่ผัดตะไคร้
นี่บ่ตะไคร้
แม่น
เอาเครื่องมีหยังแหน่ตะก้อง
กับยกครก
พริก
เออ
ข่าตะไคร้
พริกข่าตะไคร้กระเทียม
กระเทียม แมน
อืมเอา อันนี้มาสับไก่ซอยกัน
มามามาเฮ็ดได้เลย
อืม บอสคนหล่ออืม
สวัสดีครับ
อืม
บอสคนรอครับ
เอา มาต่อไปผัดบ่คูบาบาดนะ
แม่น
เอา
อย่าไก่เด้อไฟสิไหม้หัวดิ
ไฟลุกเด้อ
บ่บ่อัน
ว้าว
ย่านฟงใส่นะ
เออย่านพวกนี้เหรอ
สะเก็ดนะนะ
แม่น
เออเอาอันนี้จะเป็นเครื่องเนาะ
แม่น
เอา
อืมเครื่องลงไป
เดี๋ยวก่อน
ใส่ไก่เด้อห้ามใส่แต่ไก่ห้ามใส่แต่ไข่เฮ็ดเด้อ
เอาบอส
เอ้
ใส่แต่ไก่ก่อน
ย
มาบอสต้อง
ใส่ก่อนนะ
เป่ามนต์ใส่ก่อนนี้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยว
ท่องคาถาใส่ก่อนนี้ให้มันแสบเด้อ หืมเอา บ่แสบเป็นหูไป หืมหืมจะเป่าแห้งให้สีกหงายหลังนี้ อ่ะใส่ไก่ลงไปครับ ไก่ผัดตะไคร้จะบ่ใส่อัน
โหระพาอุ้ย
จะบ่ใส่กะเพราเนาะ
กะเพรา
แม่น
อืมเอา
เออเด้อ ไก่เฮียดิ มามาเลย
น้ำมันบ่หน่อยโพดบ่คุบ่า
เดี๋ยวมันก็มานะมันไก่
บ่ หืม
ไผบ่สับตอนนั้นอาไปสับเลย
ฮะ เอา
ลืมสับ
สิ ขัวไก่ให้ สุกก่อนเนาะ
แม่นกับบ่ถึงว่าสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็
เจ้าวันไหนว่าตอนสุดท้ายนะ
อ่ะ เขาสิใช้เวลาผัดอยู่ประมาณจักนาทีตากล้อง
สามสิบถึงสี่สิบเลยไอ้เบิ่งฮะ
อืมเพราะว่าเสียมันสุกดีๆ
แม่น
แม่นบ่บอส
ครับ
เออเอ้าแต่ว่าซิกไปไส
กินยา เบาหวาน
ลืมกินยา
เบาหวานขึ้น
กินยากินยา
กินยาเบาหวาน
กระบาลกระบาลขึ้น
เบาหวานขึ้น
บ่เบาหวานบ่ได้ขึ้นคือซิกเราต้องกินยาก่อนอาหาร
แม่น
เออ
แม่แม่แม่
โอ้ยเนาะ
แกมีโรคประจำตัว
ลืม <laughs> ลืมกิน ฟังเด็กก้อนไปเสียงยังไงอะ
ไอ้ไปหากินข้าวกันด้วยน้องไอ้ได้กินยาแล้วแต่เว้นมันบอกคอย ไปหากินข้าวก่อนกินยา เพราะว่าหมอนมวยกินหกโมงแรงกินยาน่ะ
เอา อ่ะต่อไป ตะไคร้บอกคุบ่า
แม่น ตะไคร้แล้วก็ปรุง
อืม นี่แหละค่อยว่าไก่ผัดตะไคร้ของแท้เนาะ
แม่น
เอาบอส
จับหูแล้วจับจับหูมาแล้ว
อืม น้ำมันหอย
พี่เป็นคนปรุงบอยเป็นคนคน
นี่อีหยังเนี่ย ซอส
ซอสฝาเขียว
ซอส
อืม ผงนัวเน้น
โอ้โอ้โหผู้ใดก็เปิด
โอ้หูใหญ่ได้
ๆบอสตั้งใจเอาใส่นี่บางนึงนะ
หูไงวะ
บ่เห็นอยู่ดีว่าหูใหญ่เดีย
เออ เออเห็นอยู่ อืม
อ้อน
นี่ผงนัวแบบรวมมิตร
ไอ้
นี่
บออันนั้นอันน้องพร
โอ้ บ่บ่แม่นบ่
เออ
อืม
อันนั้นมาแม่นั่นน่ะ
อืมให้แน่บอสนะ แต่กล้องบ่ฮู้เรื่องเลย
เอ้า ใส่ฮอตมุด
ใส่น้ำตาลกับมดลงไปจักหน่อย
เรียบร้อย
สุกแล้วบ่เนี่ยซิก
สุกแล้ว เบิ่งดูครูบาอยู่ในบ้านนะจอง
บ่หมอกับคนดีอยู่ดิ
บ่
เออ แต่ว่า บอสกับซิกสิแล่นแข่งกันบัดน่ะร้อยเมตร
แม่นบ่เลยนะ
เออ
ทิ้งเงินรางวัลยังไง
บอสกับว่าบอสสิชนะได้อืม
อ่ะอะไรเจ้า
มั่นใจ มั่นใจ
มาเทเลย
ซิกได้ป่ะน่ะซิกกับว่าซิกสิชนะ
แต่ว่าซี่หัวใจว่ากันนะพี่อยู่ข้างขวานี่
อืมข้างขวาบ่ เอาบ่บ่เป็นหยังอ่ะเฮ็ดเลย
แสดงว่าใจบอสอยู่ข้างขวา
อืมบอสมาซิมมึงก่อนน่ะน้อง อืม ไล่ผักเลยตัวน่ะซิก
แม่น
อืม
ผัดตะไก่
ไก่
ไก่
ผัดตะไคร้
ผัดตะไคร้
ไข่
แบบ
แบบเค็ง
แบบเข่ง
เค็งเค็ง
เค็ง
สวัสดีครับบอสคนหล่อ
อ่าคือเก่าเจ้าเดิม
สวัสดีครับซิกสนะ
สวัสดีครับ
ครับเค็ง
เก่ง
ตุ่มตามแบบเข่งเข่งครับ
เก่ง เก่งครับเก่ง
เป็นยังต้องพักดันไหนไอ้ซื้อเข่งเท่านี้
ตำ
โอ้ดอกอยากให้ซื้อเค็งอีหลีเอาถาม เอฟ ซี เบิ้ง
บ่อัน
เออ
คันใครอยากให้ซื้อเค็งเมียนมาเลยนะครับ
เบ้าเรื่องซื้อเนาะอันนี้กับบอสเนาะไอ้เนาะ
อืม
อันนี้ก็ซิกเนาะ
บอสคนหล่อ
อืม
อันนี้เนี่ยเข่งนะ
บ่แมนพยายามผลักดันไหนไอ้ซื้อเข่งจังเลย
แมน
อันตุ่มตามแบบเข่งเข่งครับ อัน
บอแต่ เอฟ ซี อยากให้ซื้ออย่าง
บ่ เอฟ เอฟซี
เข่ง
มันเข้าใจว่าซื้อเข่งกันเบิดเด้อ มาตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งก่อนนะที่จริงนี่พี่เด้
แมน โอ้ก็ใกล้สองโลแล้วเนาะ
เออมันไปใส่เบิดบัดน่ะ
นี่บ่
เดี๋ยว
บ่ตา
ทายอยู่หั่นเดี๋ยว
บอสคนหล่อ
ตากล้อง
เออบายเอาเว้ย
ตากล้องบ่ายเรียบร้อยแล้วเอาลองเบิ่งก่อนนะ บอสก็อดบ่ได้แล้วล่ะว่าซั่น
แม่น
บ่คอยบายแล้วอยู่ไอ้แต่ว่าผู้ข้างหลังห้ามบายเนี่ย
ผู้ใด
นี่
โอ้ยผู้นี้ตั้งแต่น้องมาแล้ว
บ่
ลงหัว
น้องหัวหัวมีใส่หมูเดี๋ยวมีไฟใส่หมูเดี๋ยว
น้องหัว เออมิใส่หมูความ
รักกินก้อนเด้อ
อืม
อืม
อืมอะไรบัก
แซ่บอร่อย
หอมตะไคร้เนาะ
อืม
เวลาเพราะว่าเขาเขาต้องเฮ็ดให้แหลกๆให้มุนๆอืม
อืมเขาจับไป
เพราะว่าคำไหนเข้าไปนี่มีแต่ตะไคร้เลยนะเนาะบอสเนาะ
ก็แซ่บดีเนาะ
อืม
อืม อืม
เอา
เป็นไง
ก้างบ่ไอ้
อืมคือข้าง
ตั้งลุก
บ่
กระดูกบอสว่าบ่มันกลาง เว้ยใส่คำบ่ถึงเลยเนาะบอสเนาะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มึงนะ
อืม คำคำมืดมืดอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นมึงโดน
อืม
พัดโดนไอ้พัดโดนมัน
มึงพักโดนก็ให้เรื่องงาน
อืม เลิกงานก็ช่วยไปหาปบอสเด้บัด
นั่น
ครับ
อืม โอ้บ่เป็นหยังค่อยบ่ซ่อนแต่กล้อง
บ่รู้แล้ว
ซีกวางสิล่ะ ไอ้ มือคือมื้อนี้ซุมเฮาบ่ต้องใส่ซ่อนนะครับ เดี๋ยวสดนี้จากกันก่อนนะครับ
เออไม่ดีแล้วแต่ข่อยซิมสองครับนี่ไปได้สามโล
คำพอพ้นอยู่เนี่ย แต่ก็เลย
เอา อันละไอ้
ปากมึงไง
อันละคำเดียวอิ่มเขาเอิ้นด่ะ
ก็ต้องเขาใส่วิเตอร์บ่ใช่ไหม
มันติดเตื้อไอ้มันถ่ายกล้องได้ก็เป็นที่เก่าเจ้าไอ้
ลองมึงและบ่
ลองมาแล้วสิบสามสิบสี่สิบห้าอันไอโฟนนะ
อืม
บ่ออกเจ้าไอ้
เหมือนเขาเป็นบ่
อืม
เดี๋ยวยี่สิบก็ออกแล้ว
บ่ได้เป็นน้ำมันฟิลเตอร์แล้วล่ะไอ้ว่าน้อง
บ่
อืมปากเหมือนเนี่ย
ก้อน นี่ได้ไทยบอดเพิ่นเสารอได้เลย
ก็จังว่านี่นะไอ้
รอทุกวันเนาะบอดรอมาตลอดเนี่ย อ่ะ สำหรับ มื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดอหย่างแบบเก่งๆลองว่ามาเบิ่งเนาะ
นั่น
หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะ
นั่นบ่
มื้อนี้สิให้ซิกสอนบอสอันสุดยอดแบบอย่าบอกไผเด้
ครับ
หืมสุดยอด แบบก็บอกให้ก็คือ
รสชาติเรื่องเล่า
อืมเอา เอาแบบสั้นๆเนาะ
อืม
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขามาเบิ่งครับ
สุดยอดแบบเบา